ชาวบ้านก็เดือดร้อนมาบ่มีน้ำใช้นี่แหละค่ะน้ำมันแห้งมันแรง มันเก็บน้ำไว้ใจ
เพราะว่าถ้าถ้ามันซ้ำนี่แล้วก็วันนี้
ปีสองปีปลาเนี่ยขาด ก็ตอนนี้ก็ผมประสานกับทางอบตแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ครับแล้วก็ให้เอาเครื่องสูบส่งระยะไกลเข้ามาสูบ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการสูบ
อาวอนเอาหนองลึกๆบ่ต้องเอาคู่หนองใหญ่
อบตท่านยังมาเทศบาลมาซอย
มันก็เหลืออยู่แต่ว่ามันก็เป็นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะค่ะเนาะ
นายอำเภอจะรับปากว่าจะผลักดันเรื่องงบประมาณในการขุดลอกให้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 ลึกเป็นจำนวนมากนะ
โอ้โหอยากลงไปข้างล่าง
อันดับสองเนี่ยถ้ามีเพียงพอแล้วก็ค่อยมาเป็นน้ำก่อนสุดท้ายก็ค่อยมาเป็นน้ำ
เป็นขั้นอยู่
มีขั้นบันไดด้วย
ทำเป็นขั้นแล้ว
ในรอบปีแห่ง
ห้าสิบปี
แต่ก่อนปีห้าสองห้าสามก็แห้ง
ครับ ปัญหา
ชาวบ้านเนี่ยอยากให้ให้ได้ความลึกนะครับ
บางที่สูบ หนองไงลอกหนองให้ไม่ให้มันลึกลง แล้วก็มันมันก็มีทางน้ำมาอยู่หรอก
อ๋อได้ได้ได้
ครับถ้าฝน
ยังไม่เหลือเลยค่ะท่าน
ลงอีก ก็ให้สามารถเก็บกักน้ำได้
เยอะๆจะได้ใช้
แห้งกันครับเลี้ยงครับเลี้ยงครับ แบบนี้ได้ครับผมสามารถขุด ขุด
ชาวบ้านก็เริ่มก้มแล้ว
เรือดุลบ่
แม่นครับแม่นครับแล้วไปครับ
เออ
ประหยัดอยู่ค่ะน้ำหดพักกาวอันน้ำล้างถ้วยน้ำซักผ้ากันฝนจะหดจะต้นกล้วย
<laughs>
มีทางลงครับผมทางนู้นลงได้ได้ครับ
เดือดร้อนครับวันเนี้ยครับก็ขอหน่วยงานฝากขอทางหน่วยงานทั้ง คุณละทั้งรัฐคุณละครับเนาะให้มาซอยเหลือเนี่ยครับอันนี้จริงก็อยากให้ขุดอยู่อยากให้ขุดเร็วกว่านี้อยากให้ขุดเร็วกว่านี้แล้วอีกอีกประเด็นหนึ่งคือ ผมอยากให้แก้ปัญหาคือ แบบถาวรไปเลยคือของบเฮ็ดประปาขนาดใหญ่ที่สาขมิ้น มันจะมันที่ มันมีบอลรองรับน้ำได้หลายครับตัวนั้นนะครับเนื้อที่ร้อยกว่าไร่ก็ว่าได้
กว้างกว้างกว้างแล้วก็ลึก
กว้างครับ
ผู้ใหญ่สาเหตุหลักๆที่มันให้แบบน้ำแห้งขอดขนาดนี้เกิดจากอหย่างคะ
เกิดจากฝนนี่แหละครับฝนมันมันฝนตกไฟไฟแรงครับไฟแรงครับไฟแรงอย่างเดียว
ไฟแรงจะไม่มีน้ำเข้าด้วย
ที่บ่ได้ขุดลอกน้ำมัน
สภาพพื้นที่ก็คือมันก็เขินอีกนะครับเนาะครับ
ค่ะมันแรงค่ะ
มื้อนี้นายอำเภอท่านลงมาเบิ่งเองอยากฝากอหย่างท่านไหมคะ
ก็ขอฝากทั้งน้ำเลี้ยงทั้งนายเพื่อว่าก็ฝาก จังไรล่ะ
ถึงหน่วยงาน
หน่วยงานที่หน่วยงานถึงเร่งด่วนครับ
ครับ
ครับเร่งด่วน
เร่งด่วนในขุดลอก
ก็อยากอยากให้เติมน้ำมาให้ทั้งหนองเนี่ยครับมีหน่วยงานที่ที่สามารถเติมน้ำได้ในปัจจุบัน หรือว่าในเดี๋ยวนี้หรือก็ได้ต้องมาละครับเนี่ยอยากให้มาเติม
น้ำที่เหลืออยู่ใช้ได้จากมือ
มันมัน
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
แรงสภาพแรงแรงมานานยังมันเริ่ม
เดือนแต่เดือน ธันวาที่ผ่านมาธันวามกราเนี่ยเริ่มมาเลยครับแม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ใช้น้ำอะไรคะ
ก็ใส่น้ำแผงโซลาร์เซลล์ครับ
เดือดร้อนคักอยู่ดอกซอยนี้หน่วยงานใดก็ดี
โดนโดนแล้วบ่เนี่ย
โดนแล้วก็ตั้งแต่เดือนเดือนไหนนั่น
พฤศจิกเนาะ
เดือนธันวาบ่เนาะเริ่มแห้งมาเนี่ย
ไอ้นี่ชาวบ้านได้น้ำไหนมากินไม่ใช่เหรอ
ก็บ่มีดอกค่ะมือว่างหันมีงานศพแฟนฉันไปปุ่นเพิ่นเป็นสร้างเปิดประปาไปเป้งน้ำพุ่น ไปขุดร่องน้ำมาพุ่นมาเปิดให้พี่น้องใส่อยู่เนี่ย แรงคักอยู่ดอก
เพราะว่าพอตาพอตาแรงปั๊บบางทีก็เดือดร้อนกันจังซี่ทุกปีน่ะค่ะอยากเพราะว่าฉันว่าอยากแต่เพิ่นแต่ว่าซอยเหลือที่ว่า
ขุดลอกให้มัน
แม่นขุดลอกให้มันเลิก เพราะว่า จ้า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันซ้ำนี่ล่ะวันนี้ซ้ำเพียงแต่ฟังนี่แม่ เพิ่นก็ปิ้งออก
บัดนี้ล่ะ
ไม่ดีมันแรงมากแย่มาก
ทางคนที่ก้อย
แรงก็แรงแห้งนายกเพทองทานมาช่วยด้วย เพทองทานมาช่วยด้วยนายกรัฐมนตรียุทินมาช่วยด้วย เออ
ก็เป็นที่น่าสงสารนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทางราชการก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะว่า ตอนนี้ให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้เอาน้ำมาส่งใส่ใส่รถมาส่งน้ำแล้วก็ตอนนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำแต่ว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะประสานไปที่ปภจังหวัดนะครับเพื่อจะใช้เครื่องสูบส่งระยะไกลซึ่งแหล่งน้ำตัวเนี้ย มันแล้งแล้วก็แต่ว่ามันมีแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรหรือกิโลกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเครื่องสูบส่งระยะไกลสูบเข้ามาเนี่ยก็ได้ซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้ให้นายอำเภอสำรวจเรื่องนี้อยู่นะครับ นำเรียนอย่างนี้นะครับว่า อำเภอพุทไธสงเนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านนะครับใน เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านเนี่ย ผมได้ให้มีการประชุมประจำเดือน แล้วก็ให้มีการสำรวจ ปรากฏว่าหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำในเดือนมีนาคมเนี่ยมีอยู่สองหมู่บ้านก็คือบ้านคูนสระแก้วตรงนี้นะครับแต่ถ้าสิ้นเดือนเมษาฝนยังไม่ตกเนี่ยจะขาดแคลนเพิ่มอีกห้าหมู่บ้านเป็นเจ็ดหมู่บ้านนะครับออยู่ที่ตำบลบ้านเป้าซึ่งตำบลนี้เป็นตำบลที่แล้งที่สุดและอีกตำบลหนึ่งก็คือ ตำบลบ้านยางอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับในเดือนเมษานะครับอันนี้เราเราเราคาดว่าจะประสบปัญหาความแห้งแล้ง ประมาณเจ็ดหมู่บ้านแล้วก็ตอนนี้ผมได้ สั่งการให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเตรียมแล้วนะครับว่าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน น้ำนี่ผมผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือน้ำของคนนะครับหรือน้ำอุปโภคบริโภค สองก็คือน้ำของสัตว์ สามก็คือน้ำของพืชนี่ให้ให้เรียงความสำคัญหนึ่ง สอง สามนะครับถ้าน้ำคนมีเพียงพอก็ค่อยเป็นน้ำสัตว์น้ำสัตว์มีเพียงพอค่อยเป็นน้ำพืชซึ่งตอนนี้ การปลูกพืชฤดูแล้งทำไม่ได้เลยนะครับในพื้นที่อำเภอพุทไธสงนะครับก็ถือว่าวันนี้ได้มาเห็นแล้วก็จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับโดยประสานงานกับ ทางจังหวัดแล้วก็ทางปภ.